สวัสดีครับ พบกับพวกเราในสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสิบ ภูผา ข้าวใหม่ พีพี
แตงไทย
อโป กรพันสารัต
สกาย
ชายเพชร อู และข้าวเจ้า
ติดตามชมสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสิบเรียลิตี้ธรรมะถ่ายทอดสดณสถานปฏิบัติธรรมทวีธรรมอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา สิบแปด เมษายนถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทาง True Vision เอช ดี หนึ่งหนึ่งเก้า สามสามสาม และ ทรู ไอ ดี หนึ่งทศวรรษแห่งความดี สิบ ปีแห่งความยั่งยืน